โอเคครับผมนะ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็อยู่กับเกม I This Horror Game นะ ในวันนี้ผมก็จะเล่นกับไอ้สุนัขปีศาจหรือไอ้หมาขี้เรื้อนของเรานะ ในระดับฝันร้ายนะ เป้าหมายของเราในวันนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนะ เพียงแค่เล่นให้ผ่านนะ เก็บถุงยางไม่ใช่นะ เก็บถุงให้ครบนะ แล้วก็เก็บอืม บลาบลาบลานะ พวกเนื้อพวกไอนะ ให้ได้เยอะมากที่สุดนะ เพราะว่ามันจะป้องกันเราจากไอ้สุนัขขี้เรื้อนนะ โอเคนะ มา เซียนเราจะเล่นแบบเซียนๆนะ โอเคนะ มาเร็วนะเนี่ยไอตัวเนี้ย โอเคนะสองถุงเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้เป็นสามนะ มันมาเอ้ยไม่ใช่ดิที่ผ่านมาเมื่อกี้มันมาไวนะเนี่ย มาไวแล้วก็ไปช้าด้วยนะไอตัวเนี้ย แล้วก็เหลี่ยมผมด้วยโอ้โห ผมไม่กลัวครับผมมีเนื้อ โอเคนะทันบอกวะอย่าวิ่งนะเว้ย นึกว่าจะทะลุเข้ามานะไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมด ไอ้ตัวนี้มันเร็ว เราก็ต้องเร็วตามนะ ชั้นล่างนะ ไปไกลด้วยโอเค แค่นี้ก็จิบจิบแล้วนะ โอเคนะไป เฮ้ยลืมเก็บไอ้บ้าเอ้ยนะเกือบไม่ทัน โอเคนะได้เจ็ดถุงเรียบร้อยแล้วนะ เหลืออีกเยอะนะ <laughs> โอเคนะมาเรามีเนื้อตั้งเจ็ดอันเราจะแบลแบลเฮ้ยลิ้นพันว่ะเมื่อกี้เราจะกลัวไปทำไมนะโอเคนะ มาตรงนี้เป็นแปดแล้วเนื้อโอ้โห ยังเยอะ ชนะแน่นอนนะคลิปเนี้ย ไอ้สุนัขปีศาจเนี่ยหรือไอ้หมาขี้เรื้อนของเราเนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวที่ชนะง่ายที่สุดนะ ไม่ว่าเราจะเล่นในระดับยากหรือฝันร้ายนะเล่นง่ายสุดเลยนะ เรามีเนื้อไงเราจะกลัวมันทำไมอ่ะจริงปะ แค่ชิ้นเดียวก็ได้แล้วนะ ถ้ามันมาก็โยนเนื้อให้มันนะแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรยากนะ อย่าลนก็พอนะ เวลาเล่นเนี่ยชอบลนนะเวลามันแจ้งเตือนคำว่าวิ่งเนี่ย นะผมก็เคยเป็นนะ มันแจ้งเตือนปุ๊บอย่างเงี้ยโอ้โหลนเลยทำอะไรไม่ถูกนะ โอเคนะมาสิบแปดถุงเรียบร้อยนะแล้วก็ลงไปด้านล่างเพื่อเก็บถุงอีกนะ ด้านล่างไหมเนี่ย ชาลีก็ด้านชั้นกลางกระสือก็ชั้นกลางรอบนี้จะชั้นล่างหรือชั้นกลางนะ teleport รอบนี้ อือหือ ดวงไม่มานะ ถ้าดวงดีนะ จะ teleport ลงด้านล่างนะ โอเคนะ ถ้าเล่นกับไอ้แม่มดเนี่ย ถ้าไม่ได้ teleport ลงล่างนะ ผมบอกเลยนะ เล่นยากอยู่นะ โอเคนะ รอให้มันไป ไอ้ตัวเนี่ยมัน น่ารำคาญจริงๆเลย กว่าจะไปด้วยนะ โอเคนะ เรียบร้อย ด้านล่างด้วย โอเค กำลังวนนะ วนกลับนะ ไม่เสี่ยงดีกว่านะ เราไม่เสี่ยง โอเคนะ อือหือ ไอตัวนี้มันเหลี่ยม เรียบร้อยนะ เก็บมา เฮ้ย แต่มันแจ้งเตือนแบบนี้วะ โอเคนะ เข้าไป เฮ้ย อยู่นะ ตกใจหมดปะโทนะ acting หน่อยนะ เมื่อกี้มันแจ้งเตือนทำไมวะเนี่ย ขนาดผมเข้าในห้องแล้วนะ มันยังแจ้งแบบแบบแบบมันยังแจ้งเตือนอีกนะ โอ้โห นี่นะ มันคือบั๊กนะ <laughs> มันคือพลังของบั๊กนะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นก่อนนะ ผมบอกเลยนะว่า ทะลุเข้ามาแน่นอนนะ โอเคนะ รอให้มันไปก่อนนะ ตัวนี้มันเร็ว ไอ้ห้องเนี้ยผมเคยอยู่แล้วเคยโดนมันทะลุเข้ามาในห้องด้วยนะ คือแบบงงเลยนะ ที่มันทำได้ไงวะน่ะ มันเป็นบั๊กนะในเวอร์ชัน อ่า เวอร์ชันก่อนนะ ระวังให้ดีๆนะ ไอ้พวกนี้มันเหลี่ยมนะ โอเค ไปสักทีเถอะนะ แล้วก็วนกลับมา โอ้โห รอนานชิบหายนะ ไอ้ตัวเนี้ย ชิวๆ ไอ้หมาขี้เรื้อน ไปไกลๆฉันซะ โอเคนะ เรียบร้อย มันไม่ได้กินอะไรนี่มัน ยังไงวะ คือแบบ มันไม่ตายเหรอวะ โอเคนะ มา เราจะจุกนะ เรียบร้อย แค่นี้ก็ชนะแบบ easy แล้วนะ ก็ยังแจ้งเตือนอีกเหรอ มันบั๊กอะไรของมันวะน่ะ โอเคครับผมนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ